สวัสดีครับวันนี้แชร์เมนูราดข้าวอร่อยๆกันนะครับกับเมนูหมูสับผัดซอสเปรี้ยวหวานนะครับใส่ผักลงไปด้วยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับขั้นตอนแรกตั้งกระทะนะครับใส่หมูบดลวกลงไปนะครับทำการผัดหมูบดลวกคั่วไปกับกระทะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมทำนะครับแบ่งทานราดข้าวได้สองที่เลยนะครับจากนั้นให้เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะเพราะว่ามันจะได้มีความชุ่มชื้นนะครับจะได้มีน้ำคลุกคลิก อ่าทำการผัดคลุกเคล้าไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้ใส่ผักสามสีลงไปนะครับจะมีแครอทถั่วลันเตาข้าวโพดนะครับเป็นผักแช่แข็งนะครับที่ผมนำมาลวกน้ำนะครับ อ่าใส่ลงไปเลยแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปกับหมูบดนะครับ อยากจะบอกว่าหมูบดลวกนะครับผมทำการใส่ผงปรุงรสลงไปตอนลวกด้วยนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับตัวหมูบดนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปทำการปรุงรสครับ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปครับทุกคนอันนี้สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับใครชอบรสเข้มข้นหรือว่ารสไม่ต้องเข้มข้นมากก็สามารถใส่ได้ตามชอบเลยใส่ซอสพริกลงไปนะครับ และน้ำปลานะครับเพื่อเพิ่มความนัวให้กับเมนูนี้นะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับวัตถุดิบหลักๆในการปรุงรสนะครับก็จะมีซอสมะเขือเทศและซอสพริกนะครับ นี่ใส่ไปแค่นี้พอนะครับแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตัวน้ำปลาเนี่ยก็จะไปตัดความเปรี้ยวโดดของซอสนะครับ ทำให้รู้สึกว่ารสชาติเนี่ยนัวอร่อยมากขึ้นนะครับ และใส่กระเทียมเจียวลงไปเป็นอย่างสุดท้ายนะครับเมื่อสักครู่ผมใส่กระเทียมเจียวลงไปนะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตักเสิร์ฟราดไปบนข้าวได้เลยครับ นี่วันนี้ทำไปกินที่ทำงานนะครับ อ่าโอ้โหจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะ และสำหรับเมนูนี้ก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยทำเมนูนี้ลองทำกินดูนะอร่อยมากๆเลยถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครยังไม่เคยทำเมนูนี้ลองไปทำตามกันดูได้เลยนะครับทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ